สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างบอลคอมพิวเตอร์ปทุมธานีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนผ้าซับหมึกนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์ซับหมึกเรียบร้อยนะครับ ว่าทำยังไงเป็นยังไงเลยยังไงนะครับ อ่าไปชมกันครับ เปิดฝาขึ้นมานะครับ ไขน็อตครับ ไขน็อตแบบนี้ไว้นะครับ แล้วก็งัดด้านใต้นี่ครับ ครับ ถึงนี้นะครับก็ ดึงนี้นะครับ ก็จะมีน็อตตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมาแกะน็อตตรงนี้อีกนะครับ แกะน็อตตรงนี้หนึ่งตัวครับ ดึงสายแพรตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ดึงสายสีน้ำเงินออกนะครับ สายเซนเซอร์ครับ พอเสร็จนะครับ ก็ดึงตรงนี้ออกนะครับ มันจะมีกิฟล็อกก็ระวังแตกหน่อยนะครับ ครับ แล้วก็ดึงนี้ออกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ดึงฝาอันนี้ออกมานะครับ พอดึงฝามันจะมีสายแพรสแกนนะครับ ดึงเบาๆระวังขาดนะครับ ดึงออกมานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วดึงถอยหลังครับ เพื่อแล้วก็ดึงถอยซ้ายนิดนึงครับ เพื่อถอดฝาสแกนออกครับ พอเสร็จนะครับ หมุนกลับมาครับ จะมีน็อตอยู่ตรงนี้สองตัวครับ ไขได้เลยครับ นี่ครับกดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เปิดออกนะครับ หาอะไรงัดนะครับเบาๆนะครับ ด้านขวาเนี่ยครับ ปึ๊บอย่างนี้ครับ เดี๋ยวมันหักนะครับ พอเสร็จก็ลือครับ นี่ครับ แล้วก็งัดงัดใต้นี้หน่อยครับ มันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้ครับ อ่ามีล็อกอยู่ใต้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาครับดึงขึ้นมาเบาๆนะครับ เสร็จปุ๊บก็ เนี่ยครับประมาณนี้ครับ นี่ครับเห็นผ้าซับหมึกนะครับ ก็ถอดถอดอันนี้ออกครับแล้วก็ดึงผ้าซับหมึก ทิ้ง แล้วก็ใส่ผ้าอันใหม่เข้าไปครับผม ก็แค่นี้ครับไม่มีอะไรครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ